สวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดcrysis นะฮะเกมเนี้ยครับ เป็นภาคแรกเลยนะฮะ เกมนี้ก็ค่อนข้างเก่านะครับ ประมาณปี 2008 นะฮะ ถึงจะเก่าครับภาพสวยนะครับ สวยมากครับเกมนี้ครับ อย่างโปรแกรมแรกที่ท่านต้องมีครับก็ uTorrent ครับ แค่นี้แหละครับ ไปหาโหลดเอาเองนะครับ ผมเชื่อว่าท่านหลายคนคงมีแล้วแหละ นะ อย่างแรกก็ต้องเข้ามา Google นะครับ เข้า Google นะ คลิก add นะฮะ คลิก add torrent นะเขียนตามผมนะฮะ หรือว่าเดี๋ยวจะให้ลิงก์ด้านล่างก็ได้ครับ คลิก add torrent กดเนี่ยครับ new torrent คลิก add torrent นะครับ แล้วก็เขียนว่า crysis นะครับ crysis เสิร์ชไปเลย แล้วก็จะเห็นอันนี้ครับ crysis Multiplayer บวก Single Player Full Game 1.2.1 Not Steam นะฮะ กดไปครับ กดเข้าไป แล้วก็กดดาวน์โหลด torrent นะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรม uTorrent ไว้ครับ แล้วก็ลากมาใส่เลยครับ ลากใส่เลยครับ แต่ผมไม่ใส่ครับ ผมโหลดเสร็จแล้วครับ ถ้าโหลดเสร็จมันก็จะขึ้นสีเขียวๆนะครับ ว่ากำลัง seed นะฮะ หรือว่าถ้าโปรแกรมแบบภาษาอังกฤษนะก็เขียนว่ามันจะเขียนว่า seed ครับ กดเข้าไปเลยครับ นี่ฮะ คลิกโฟลเดอร์นะครับ ก็กดตรง crysis Full Game Part 1ครับ รอสักครู่นะครับ คอมกากครับ โอ้นานนาน ก็รอสักหน่อยนะครับ บังเอิญว่าเวลามัน setup มันก็จะช้าอย่างเงี้ยนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะครับ รอแป๊บนึงนะ ไปช้าช้าช้า ช้าไปแล้ว ถ้า เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ กด install นะครับ แต่ผมลงไว้แล้วครับ ท่านก็เอาไว้โฟลเดอร์ไหนก็เรื่องของท่านครับ ก็ cancel นะผมลงไว้แล้ว ถ้ามันลงแล้วก็ อย่างเงี้ยครับ crysis นะครับ แล้วก็เข้าตรงนี้นะครับ เข้าทางด้านหน้าจอก็ได้ครับ เกมเนี่ยครับ เล่นได้แน่นอนครับผม ถ้าใครสเปคไม่ถึงก็ไม่รู้จะว่าไงครับ เกมมันเก่าครับ แล้วก็กินสเปคน้อยด้วยครับ กินสเปคน้อยแต่ภาพสวยครับ สวยมากครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ